สวัสดีค่ะ พีพาส แปดสิบเก้า Thailand วันนี้นะคะทิปจะมาแนะนำวิธีในการสมัครโปรเน็ตทรูซึ่งเป็นเน็ตเร็ว แปด เมก เป็นเน็ตที่ไม่ลดสปีด เล่นเน็ตได้ไม่อั้น ไม่จำกัดปริมาณ ในราคาเพียง สามสิบสอง บาทต่อ หนึ่ง วัน จากปกติราคานี้นะคะ จะเป็นเน็ตเร็วเพียง สี่ เมกเท่านั้น แต่มาวันนี้นะคะ True นะคะได้จัดโปรโมชั่นพิเศษให้กับลูกค้าปัจจุบันของ True ได้ใช้เน็ตในความเร็วที่เพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่า จากปกติ สี่ เมกเป็น แปด เมก ถือว่าเป็นโปรโมชั่นที่ดีมากๆนะคะ ค่ายอื่นน่าจะทำตามบ้างนะคะ ต่อมาเรามาดูเงื่อนไขของโปรนี้กันนะคะ เงื่อนไขในการสมัครโปรนี้นะคะ สมัครได้ทั้งซิมเก่าและก็ซิมใหม่ที่เป็นระบบเติมเงิน หรือใครที่เป็นลูกค้าของทาง True Move H ลูกค้าปัจจุบัน True ที่เป็นซิมระบบเติมเงิน สามารถสมัครโปรนี้ได้เช่นกันนะคะ ไม่ต้องทำการย้ายค่ายหรือไม่ต้องเปิดเบอร์ใหม่นะคะ ลูกค้าปัจจุบัน True สามารถสมัครได้เลยนะคะ และก็เงื่อนไขต่อมานะคะ สมัครได้ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เท่านั้นนะคะ ต่อมารายละเอียดของโปรนี้นะคะ เราจะได้ใช้งานอินเทอร์เน็ตที่ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ แปด เมก เล่นเน็ตได้ไม่อั้นที่ความเร็วเน็ตคงที่อยู่ที่ แปด เมกต่อวินาที และก็ยังเล่นได้แบบไม่ลดสปีดไม่จำกัดปริมาณตลอดอายุการใช้งานอีกด้วยนะคะ และก็พิเศษนะคะสำหรับลูกค้า True ปัจจุบันที่ใช้มือถือ ห้าจี อยู่ ถ้าสมัครโปรนี้นะคะ เราจะได้ความเร็วเน็ตที่เพิ่มขึ้นเป็น สาม เท่าเลยนะคะ จากปกติความเร็วเน็ตจะอยู่ที่ สี่ เมกก็จะเพิ่มเป็น สิบสอง เมกทันทีนะคะ เขาดีจริงๆนะคะ ค่ายอื่นน่าจะทำตามบ้างนะคะ รายละเอียดต่อมานะคะ ระยะเวลาในการใช้งาน หนึ่ง วันหรือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รายละเอียดต่อมานะคะ ราคารวมภาษีจะอยู่ที่ สามสิบสี่ บาท ยี่สิบสี่ สตางค์ต่อครั้งต่อ หนึ่ง วัน รายละเอียดต่อมานะคะ โปรนี้นะคะเป็นการสมัครรายครั้งต่อครั้งไม่ต่ออายุอัตโนมัติ ต่อมาวิธีในการสมัครนะคะ สมัครด้วยตัวเองได้เลย สมัครกดดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจันสามแปดแปดแปดสี่เหลี่ยมโทรออกนะคะ ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ